สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.1 ครับวันนี้จะมาชวนคุยสัพเพเหระทุกเรื่องกับ ArjarnSek 5.1 นะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าโควิด -19 นะครับซึ่งได้เกิดนะครับมาเป็นประเด็นนะวิกฤตโควิด -19 ไปทั่วโลกนะนับตั้งแต่การระบาดนะครับที่เป็นข่าวโด่งดังที่มีจุดกำเนิดจาก อู่ฮั่นนะครับนะประเทศจีนในช่วงปลายมกราคมนะครับโดยที่เข้ามาในไทยนะในช่วงเวลานั้นแหละครับในช่วงตรุษจีนนั่นเอง ซึ่งขณะนี้เราจะมองเห็นว่านะโควิด -19 ได้ซาลงไปนะครับแต่ยังไม่ได้หมดหายไปตราบใดที่วัคซีนนะครับในการป้องกันโควิด -19 ยังไม่มา ก็ยังไม่มีทางหายซาลงไปเด็ดขาดนะไม่ใช่หายซาลงไปคือหมดไปโดยเด็ดขาดนะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่าแม้ขณะนี้โควิด -19 นะครับดูเหมือนจะซาลงไปนะในประเทศไทยก็ดีในหลาย ภูมิภาคนะส่วนก็ดีนะ ไม่ดูเดือดเหมือนก่อนนะแต่ก็ยังชะล่าใจไม่ได้นะ แม้แต่เรื่องของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะครับก็ถูกผลกระทบนะจากการที่มันยังไม่มีวัคซีนนะยังไม่มี ความชัดเจนนะว่าจะหมดสิ้นไปเมื่อไหร่ซึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยนะตามข่าวจากนักวิทยาศาสตร์หรือแพทย์นะก็ต้องใช้เวลาประมาณ1ปีถึง1ปีครึ่ง เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่านะสิ่งที่ผมมองเห็นและมองข้ามช็อตไปเลยนะครับไม่ต้องไปพูดถึงไอ้โควิด -19 นะที่จะระบาดระลอก2หรือเปล่านะก็มองข้ามช็อตไป โดยการพิจารณาว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะแล้วมันจะเป็นกรณีที่เลวร้ายนะครับและได้มากน้อยเพียงไรนะซึ่งจะมาคุยกันนะครับในคลิปนี้ สิ่งที่ผมมองเห็นนะครับนะว่า หลังจากวิกฤตนะเรามองว่าวิกฤตโควิด -19 เนี่ยนะครับนะในกรณีที่ว่ามันยังไม่จบนี่แหละไปประมาณปีครึ่งอาจจะ มีการชะลอซาซาลงไปแต่ไม่จบ ก็แปลว่า social distancing อ่ะมันต้องมีอยู่นะ อย่างน้อยก็ไปจนถึงสิ้นปีนี้นะหรือข้ามไปถึงปีหน้านะในช่วงประมาณ1ปีถึง1ปีครึ่งนะและที่เขาคุยกันว่า new normal นั่นแหละครับซึ่งผมก็มองเห็น ตามกันนะครับว่า new normal ก็คงจะ เป็นปกติใหม่ตามนั้นแหละครับนะร้านอาหารต่างๆก็คงไม่สามารถจะเปิดขายได้เหมือนปกตินะต้องมีฉากกั้นนะต้องมีการเว้นนั่งห่างกัน 1-2 เมตร พวกบันเทิงต่างๆนะครับนะโรงหนังโรงภาพยนตร์ นะการแสดงคอนเสิร์ตนะ พวกสนามกีฬา ก็คงจะยากนะครับนะที่จะสามารถไประดมคนเยอะๆก็คงอาจจะต้องมีการ เว้นระยะห่างกันนะในการเชียร์นะหรือว่าการเข้าออกนะสถานที่สาธารณะต่างๆนะ รวมถึง ต้องมีการจำกัดเวลานะในบางสถานที่อย่างห้างสรรพสินค้าเนี่ยผมยังมองอยู่เลยว่าก็คงจะต้องมีการจำกัดหรือมีตัวนับนะผู้คนเข้าไปหรือเปล่า นะเข้าไปเดินนะเข้าไปทำ กิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆนะครับเอาละครับผมมามองดูดีกว่านะครับว่าถ้าผมมองข้ามช็อตไปนะว่าหลังโควิด -19 เนี่ยอะไรกำลังจะ มานะครับและอาจจะมาได้ อันดับแรกเลยผมจะมองเห็นว่าวิกฤตหนี้สินยิ่งยวดเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนนะเพราะว่า ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ 2-3 เดือนมานี้เราจะเห็นว่า เศรษฐกิจทั่วโลกนะจากชะลอจนชะงักจนเสียหาย บางที่จะเรียกว่าพินาศได้ป่ะนะพังพินาศเลยก็มีนะ SME ผมว่าอาจจะครึ่งครึ่งเลยนะ 50% อาจจะล้มหายตายจากไป อย่างถาวร มันการปลดออก lay off นะครับหรือพักงานก็คงมี ออกมาให้เห็นเรื่อยๆนะครับยังไม่จบนะอย่างในสหรัฐตอนนี้ก็ทะลุไป 33.5 ล้านคนนะ ที่ไปลงคำร้องนะเพื่อจะขอสวัสดิการนะค่าประกันนะจากการว่างงาน เพียงแค่ 7 สัปดาห์ก็ไป 33.5 ล้านคนก็คงยังไม่จบนะครับก็ยังกระปิดกระปอยก็ต้องตามมาอีกหลายล้านคนนะอาจจะอย่างน้อยๆก็ น่าจะ 5 ล้านคนนะถึง 10 ล้านคนนะอาจจะมีรวมถึงการตกหล่นการสำรวจนะเนื่องจากว่าการขัดข้องทางเทคนิค ทางด้านระบบนะทางด้านคอมพิวเตอร์ทาง network ต่างๆดังนั้นนะครับนะจากช่วงสั้นๆ 2-3 เดือนที่มีการสร้างหนี้สินขึ้นมาอย่างมากมายเร่งด่วนนะไม่ว่าจะเป็นหนี้สินสาธารณะที่รัฐบาลเอามาช่วยเยียวยานะธุรกิจขนาดยักษ์ใหญ่ ช่วยพยุงตลาดทุนตลาดหุ้นนะหรือว่าธุรกิจขนาดกลางและย่อม SME นะโดยทั่วๆไปทั่วโลกแหละครับนะทุกประเทศ รวมถึงภาคประชาชนนะคนชั้นกลางชั้นล่างส่วนใหญ่ของโลกใบนี้ นะดังนั้นมันจะทำให้เกิดหนี้สินในภาคส่วนต่างๆนะรอบด้านเลยทั้งหนี้สินสาธารณะหนี้สินองค์กรเอกชนหนี้สินครัวเรือนเนี่ย ก็เยอะอ่วมแล้วครับนะถึงผมมองเลยแล้วอ่วมเลย นอกจากจะอ่วมแล้วเนี่ยวิกฤตหนี้สินก่อนหน้านี้ที่อัตราส่วนหนี้สินต่อ GDP มัน3:1นะ ก็คงจะต้องเพิ่มขึ้นเป็น4:1นะหรือ5:1แล้วปัญหาคือว่าคนที่เป็นหนี้สินอยู่ก่อนหน้านี้มาบวกกับหนี้สินใหม่ ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจ ทั่วโลกนะที่หดตัวนะ contraction เลยนะครับเพราะ IMF กองทุนการเงินระหว่างประเทศก็คาดการณ์เลยว่าเศรษฐกิจทั่วโลกเลยหดตัวนะติดลบ 3% สิ่งเหล่านี้มันจะส่งผลความยากลำบากนะต่อผู้ที่มีหนี้สินเก่าผสมกับหนี้สินใหม่นะที่ขาดวิจารณญาณนะครับในการพิจารณาว่า ควรจะปล่อยให้ ธุรกิจ นะ ที่ตัวเองทำเนี่ย มันไปต่อนะหรือควรจะจบมันนะเนื่องจากว่า อุปสงค์นะ ดีมานด์นะความต้องการของโลกเนี่ยดูแล้วน่าจะมีการ ลดลงนะ ไม่เหมือนเดิมนะครับนะจากมาตรการต่างๆนะ social distancing ซึ่งอาจจะส่งผลว่าถัดจากนี้ไป 1-2 ปีอาจจะเกิดการ default นะของการชำระหนี้สินทั้งเงินต้นทั้งดอกเบี้ย นับตั้งแต่หนี้สินสาธารณะนะของประเทศ หนี้สินองค์กรเอกชนนะพวกบริษัทต่างๆนะ ทั้งขนาดใหญ่นะขนาดกลางเล็กนะ SME รวมถึงหนี้สินครัวเรือนนะครับนะซึ่งก็คือเรื่องของบัตรเครดิตนะเรื่องของหนี้สินกู้ ซื้อบ้านซื้อรถนะ การกินใช้เที่ยวนะหนี้สินส่วนบุคคลนะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับนะเรียกว่ามองข้ามช็อตไปเลยว่าโควิด -19 เนี่ย จะหายไม่หายนะยังเป็นอยู่อย่างเนี้ยนะตัวนี้น่าจะเห็นนะครับทั้งเรื่องของวิกฤตหนี้สินยิ่งยวด ซึ่งก็จะส่งผลเรื่องของเงินฝืดนะเงินฝืดก็คือเงินทองยังหายากอยู่เพราะมีการปลดคนมีการเลิกออฟจำนวนมาก ในไทยเราผมมองแล้วก็ถูกผลกระทบแหละครับนะ ผมก็ไม่มองโลกสวยนะแต่ตัวเลขชัดๆเนี่ยเดี๋ยวกำลังเก็บรวบรวมอยู่นะว่า พวกที่ทำงานนะครับโดยมีประกันสังคมนะในบริษัทต่างๆหรือว่าผู้ที่ทำงานอิสระนะเป็นฟรีแลนซ์นะครับนะรับจ้างอิสระนะ มีปริมาณมากน้อยเท่าไหร่นะและอย่างนึงก็คือข้อมูลของไทยเนี่ยมักจะไม่อัปเดตนะหรือว่า คือ <laughs> ผมพูดตรงๆนะคือฐานข้อมูลนะครับของไทยเราเนี่ย มันไม่ค่อยชัดเจนนะบางทีตัวเลขก็มาจากการคาดคะเนนะคาดเดาคาดการมีถูกผสมผิด คือว่าไงฐานข้อมูลน่ะเขาเรียกทะเบียนราษฎร์ของเรานะทะเบียนต่างๆทางด้านภาษีอะไรวะนะไม่ค่อยชัดเจนนะดังนั้นก็ เราดูในกรณีของการเยียวยาที่เราจะมองเห็นโอ้โหหา ข้อมูลจาก AI นะปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเพี้ยนไปหมดเลยนะครับนะคนที่ควรได้บางทีก็ไม่มีฐานข้อมูลนั่นเองนะเมื่อไม่มีฐานข้อมูลก็ต้องมาทำกันใหม่มันก็เลยช้านะครับ เพราะเงินฝืดเนี่ยมีมาแน่นะแต่ว่าเงินฝืดจะพลิกเป็นเงินเฟ้อหรือเปล่าอันนี้อยู่ที่เสถียรภาพทางการเงินหรือจะบอกว่าเรื่องของการผิดนัดชำระหนี้แหละที่ผมมองเห็นว่าถ้าวิกฤตหนี้สินยิ่งยวดมานะมันจะย้อนกับประวัติศาสตร์อะนะคล้ายๆกับตอนที่เกิด เงินเฟ้อมโหฬารในสาธารณรัฐไวมานะแล้วก็ อาจจะคล้ายๆเวเนซุเอลานะครับเคยเป็นประเทศที่มั่งคั่งนะด้วยรายได้จากน้ำมัน พอมาวันหนึ่งเนี่ยรายได้มันหายมันหดไปเนื่องจากราคาน้ำมันตกก็เหมือนไทยเรานะไทยเรานี่มีรายได้จากการท่องเที่ยวสมัยก่อนเยอะมากกับการส่งออกคราวนี้ทั่วโลกมันเกิดเศรษฐกิจหดตัวนะครับ contraction เศรษฐกิจติดลบนะ มันก็ส่งผลให้การท่องเที่ยว นะครับส่งออกอะไรพวกนี้กระทบหมดดังนั้นกำลังซื้อมันก็หดหายหมดนะ แล้วพอกำลังซื้อหดหายหมดถ้าเกิด SME นะครับ หรือว่าองค์กรขนาดใหญ่เองเนี่ยนะ วิสัยทัศน์ไม่ดีนะมองไม่ออกมันจะเกิดปัญหา default จากเรื่องของ หนี้สินองค์กรเอกชนก็ดีนะครับหรือแม้แต่รัฐบาลเองนะครับที่อาจจะไม่สามารถเก็บภาษี นะหรือว่าสามารถบริหารจัดการหนี้สินสาธารณะได้ ก็จะส่งผลเสถียรภาพเหมือนกันรวมถึงภาคประชาชนนะครับภาคประชาชนที่หนี้สินอ่วมอยู่แล้วเพราะหนี้สินครัวเรือนไทยมันเยอะ ก็จะส่งผลนะครับให้เกิดสภาวะพลิกผันจากเงินฝืดเนี่ยเป็นเงินเฟ้อเล็กๆนะหรืออาจจะนำไปสู่เงินเฟ้อมโหฬารในกรณีที่เสียศูนย์เลยนะที่เราเคยเห็นในสาธารณรัฐไวมานะเนื่องมาจากว่า รัฐบาลหมดทางเลือกก็ต้องพิมพ์เงินสกุลท้องถิ่นออกมานะเพื่อไปซื้อเงินสกุลตราต่างประเทศหรือซื้อทองคำเพื่อจะไปจ่ายหนี้สิน นะสาธารณะของเยอรมันสมัยนู้นนะครับ 1919 ถึงปี 1924 25 หรือในเวเนซุเอลานะครับที่เคยมีเงินสำรองสูงจากการมีรายได้จากน้ำมันแล้วราคาน้ำมันมันตกนะทำให้ GDP หดลดตามแต่ว่าต้องพึ่งพาการนำเข้าสินค้าเกษตรจากต่างประเทศอ่ะจึงทำให้ต้องเอาเงินสำรอง ซึ่งเวลาเขาซื้อขายกันก็คือใช้เงินดอลลาร์นะเอาเงินดอลลาร์ไป จับจ่ายใช้สอยสุดท้าย มันก็ร่อยหรอไปเรื่อยๆนะจนสุดท้ายไม่มีความสามารถในการชำระหนี้สินต่างประเทศนะก็เลยกลายเป็นว่าเสียศูนย์ นะก็กลายเป็น สินค้าอุปโภคบริโภคขาดแคลนนะก็เกิดราคาแพงนะก็เงินก็กลายเป็นเศษกระดาษที่เรามองเห็นนะที่ผมเอารูปมาให้ดูกันก็เกิดเป็นเงินเฟ้อมโหฬาร hyperinflation ซึ่งรอบนี้ก็ตอบยากเพราะว่า คือมันมีทฤษฎีที่เรียกว่า MMT นะครับนะModern Monetary Theory ก็เชื่อว่าเงิน ดอลลาร์สหรัฐนะครับเงิน เป็นเงินสำรองระหว่างประเทศเนี่ยพิมพ์ออกมา มากๆได้ไม่ส่งผลกระทบเพราะทั่วโลกต้องการแต่สิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่าทั่วโลกมันหนี้สินมันบานนะครับแล้วมันโยงกับดอลลาร์ด้วยนะขณะที่ดอลลาร์พิมพ์ออกมาเพื่ออบอุ้มภายในประเทศเองเนี่ยแล้วมันจะไม่ส่งผลกระทบกับทั่วโลกซึ่งทั่วโลกก็ไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะต้องผ่านกระบวนการกู้หนี้สินสาธารณะ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น นะ MMT ไม่ส่งผลจริงหรือไม่ซึ่งมัน ขัดแย้งกับไอ้มุมมองของผมนะในเรื่องของกฎแห่งกรรมหรือการกระทำของมนุษย์ แล้วก็ กฎไตรลักษณ์นะครับทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุนะมันไม่มีทางที่ทำแบบนี้แล้วไม่ส่งผลออกไปแต่จะส่งผลอย่างไรเนี่ยต้องติดตามดูกันต่อ ซึ่งจุดเนี้ยผมถึงบอกว่าเงินฝืดนะมาเห็นชัดๆแต่ว่าเงินเฟ้อมโหฬารเนี่ยก็ต้องดูว่า ทฤษฎี MMT นะทฤษฎีไอการเงินยุคใหม่เนี่ย มันผิดหรือถูกนะถ้ามันผิดก็แปลว่ามันกำลังอยู่ขั้นตอนการทำลายล้างไอ้ดอลลาร์อยู่ ดอลลาร์ก็จะเสื่อมค่าไปเมื่อดอลลาร์เสื่อมค่าไปมันก็จะไปดึง นะก็ไปดึงเงินสกุลอื่นๆนะที่อ้างอิงถึงกันนะครับให้เสียหายไปด้วยนะ ก็จะเป็นไปได้นะครับเพราะว่ามันเป็นยุคของการเปลี่ยนแปลงเขา ต้องการให้เงินกระดาษเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนไปเป็นเงิน ดิจิตอลนะเงินอิเล็กทรอนิกส์นะซึ่งเขาเรียกว่า cashless society คือต่อไปเนี่ยเขาไม่นิยมพกเงินกระดาษนะเขาก็ให้เราใช้เงินใน e-wallet นะในกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งสามารถเก็บพวก เงินอิเล็กทรอนิกส์ได้ digital currency นะเงินสกุลดิจิตอลซึ่งขณะนี้เริ่มมาแล้วอย่าง ดิจิตอลหยวนเนี่ยนะโดยที่ธนาคารกลางของจีนนะครับ PBOC เริ่มเข้ามาเล่นแล้ว ซึ่งก็ทำให้ดึงคู่แข่งขันนะครับอย่าง Libra 2.0 นะให้ฟื้นคืนชีพกลับมานะโดยที่ ต้องเข้าตามระเบียบการกำกับเนี่ยของ Federal Reserve นะครับของสหรัฐเหมือนกัน ก็น่าจะมีการแข่งขันกันในสกุลเงินดิจิตอลนะระหว่างหยวนนะครับกับ Libra เหมือนกัน ซึ่งก็เหมือนกับเป็นเกมนะสงครามการเงินรอบใหม่นะซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับหรือว่าสุดท้ายเขาต้องการจะ ทำลายเงินกระดาษนะครับให้เข้าสู่เงินดิจิตอลหมดเลยนะครับแต่คำถามคือ ไอ้เงินดิจิตอลเนี่ยมันจะมีเสถียรภาพได้อย่างไรนะมันจะแตกต่างจากเงินกระดาษอย่างไรนะหรือสุดท้ายมันต้องย้อนกลับไป back นะด้วยสินทรัพย์ที่มีค่าอย่างทองคำอย่างตอนนี้ดิจิตอลหยวนเนี่ยเขาบอกจะ back ด้วยเงินหยวนนะเงินหยวนก็คือเงินกระดาษแต่ว่า ถ้าเกิดคุณจะใช้เงินสกุลดิจิตอลหยวนเนี่ยคุณจะต้องมีเงินจริงๆนะในสกุลหยวนนะของจีนอยู่ในธนาคารนะครับนะคุณถึงจะถือสกุล ดิจิตอลหยวนได้พูดง่ายคือคุณต้องแปลงกลับได้นั่นเอง เพราะว่าดิจิตอลหยวนนี่คือมันใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับนะตัวมันไม่ใช่เป็นเงินอิเล็กทรอนิกส์อย่างที่เราเข้าใจว่าเหมือนเรามีเงินบาทอยู่อะเรามีเงินอยู่ 50,000 บาทนะแล้วก็ 50,000 บาทไปทำ transaction โอนรับ จ่ายอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ใช่มันเป็นตัวสินทรัพย์ทางดิจิตอลแบบหนึ่งนะเขาจึงเรียกว่าดิจิตอลหยวน ซึ่งก็คือใช้บล็อกเชนนะก็คือเท่าที่ฟังมานะครับเราต้องติดตามดูนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะ มันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะว่าถ้าทฤษฎี MMT เนี่ยนะ Modern Monetary Theory ผิดเนี่ยนะถ้าค่าเงินกระดาษเขาต้องการ มันอยู่กระบวนการทำลายทิ้งจริงๆสุดท้ายจะเข้าสู่เงินสกุลดิจิตอลก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่ว่ามันต้องมีสินทรัพย์ ค้ำนะ back หนุนอยู่ด้วยหรือเปล่านะเพื่อความมั่นคงเพื่อความมั่นใจนะของผู้ใช้สกุลเงิน ซึ่งก็แน่นอนนะครับนั่นก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะทางการเงินหรือที่ผมบอกว่าเกิด reset นะไม่ใช่เฉพาะ New Normal ธรรมดานะครับเกิดการ reset การเปลี่ยนแปลงใหญ่ทีเดียว แล้วก็แน่นอนนะครับเมื่อมีสงครามการค้าสงครามการเงินมันก็นำมาสู่ซึ่งความขัดแย้งของมหาอำนาจซึ่งก็คือสหรัฐและจีน ซึ่งเรามองเห็นเมื่อประมาณเกือบ2ปีที่แล้วนะสงครามการค้าจากนโยบายของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับนะ America Great Again America First ซึ่งก็มองจีนว่าเป็นอำนาจใหม่ที่พังงาดขึ้นมานะครับเพื่อมาท้าทายหรือพูดง่ายมาแย่งตำแหน่ง นะมหาอำนาจนะโลกเบอร์หนึ่งของสหรัฐนั่นเอง ซึ่งก็ไม่ได้เป็นข่าวความลับอะไรเราก็มองเห็นอยู่แล้วว่าอันนี้เป็นคือในคณะกรรมการการทำงานของ สภาคองเกรสก็จะมีคณะกรรมการกำกับดูแลพวกนี้นะครับเขาก็จะมีการมาสอบถามนะเขาก็มีคณะกรรมการ โดยเฉพาะจาก พวกกระทรวงความมั่นคงนะกลาโหมนะหน่วยทางการทหารหน่วยสืบราชการลับของสหรัฐเขาก็มีมุมมองแบบนี้เขาพูดกันให้ชัดเจนเลยนะครับว่า เขามองจีนว่าเป็นคู่แข่งด้วย มองเป็นศัตรูด้วยนะครับเป็นคู่ปฏิปักษ์ด้วยนะที่จะเข้ามาแย่งชิงตำแหน่งเบอร์หนึ่งนะของสหรัฐนะมันสหรัฐก็บอกอย่างนี้เลยเขาพูดกันในคองเกรสเลยนะครับอันนี้ข่าวผมก็ฟังมาก็เล่าสู่กันฟังเพราะฉะนั้นความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจเนี่ย ก็คงยังมีปรากฏต่อไปนะแล้วก็เห็นชัดเจนขึ้นแน่นอน ก็คิดดูสิฮะนะคนเคยเป็นเบอร์หนึ่งมีอำนาจทางการทหารเกรียงไกรยิ่งใหญ่เนี่ยนะเขาก็จะยอมให้เบอร์สองง่ายๆหรือเปล่านะ ซึ่งก็แต่ก็ดูเหมือนเบอร์สองก็ไม่แสดงฉันไม่เกรงกลัวเหมือนกันนะเพราะนั้นก็มีรายงานจากภายในใช่ไหมที่ทางจีนเขาพูดถึงแล้วก็ทางตะวันตกก็เอาข่าวนะมาพูดคุยนะว่าจีนเองก็มองว่า เป็นไปได้นะโอกาสจะเกิดความขัดแย้ง ทางกำลังนะทางทหาร ทางอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับซึ่งถ้าเราดูโมเดลจากในอดีตนะรูปแบบที่มันเคยเกิดขึ้นมาในอดีตเราก็เห็น จากการที่ เขาเรียกว่าเตะกันไปเตะกันมาเนี่ยเตะตัดขาเตะกันไปกันมาสงครามการค้าสงครามการเงินสุดท้ายมันก็นำไปสู่ฮอตวอร์สงครามร้อนนะในประวัติศาสตร์ มันเป็นวนเวียนเป็นวัฏจักรแบบนี้นะครับเรามองดูว่าก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่า Black Swan นะครับหงส์ดำตัวต่อไปนะแน่นอนมันคาดเดาไม่ได้นะถ้าคาดเดาได้เราก็ไม่เรียกว่า Black Swan หงส์ดำเพราะว่ามันคาดเดาไม่ได้เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ มันอาจจะเป็นภัยธรรมชาติ นะที่ผมบอกว่ามันอาจจะเป็น Grey Swan ก็ได้โอกาสเกิดมากกว่าหงส์ดำหรือว่าอาจจะเป็น Grey Rhino แรดสีเทาซึ่งเรา คิดว่ามันไม่ใช่เป็นภัยอ่ะนะมันเกิดขึ้นเป็นวัฏจักรฤดูกาลทุกปีอยู่แล้วนะแต่มันดันเกิดขึ้นมาแรงและหนักเนี่ยนะเพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ย ก็จะเข้ามาได้เหมือนกันนะในภาวะเศรษฐกิจ การเงินการเมืองสังคมที่มันเปราะบางอ่อนแออยู่แล้ว ยิ่งซ้ำเติมให้มันหนักขึ้นนะครับในวิกฤตนะ หรือจะเป็นการ ที่แข่งกันไปแข่งกันมาทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาแล้วสุดท้ายก็ต้องลองของกันหน่อยนะก็กลายเป็นการเผชิญหน้านะทางการทหารนะหรือว่าสงครามนะ ทางอาวุธนะครับมหาสงครามโลกครั้งที่3นะก็จะเป็นไปได้นะครับสิ่งนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นนะมองข้ามช็อตไปเลยนะเรื่องของวิกฤตโควิด -19 ว่ามันอยู่กับเราอย่างนี้แหละนะกว่าจะจบก็อีกปีหรือปีครึ่งนะแต่ว่าในระหว่างนี้ มันน่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วควรจะเตรียมตัวรับมืออะไร สติปัญญาสำคัญที่สุดนะครับดังนั้นอันนี้เป็นเพียงมุมมองบริการส่วนตัวนะครับท่านก็ขอให้ฟังหูไว้หูแล้วก็ใช้สติปัญญาพิจารณาไป ใคร่ครวญให้ดีก่อนเราค่อยเชื่อนั่นคือสิ่งสำคัญโอเคนะครับก็คิดว่าทุกท่านก็จะปลอดภัยจากวิกฤตนะก็ใครชอบก็ฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตามแล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ